ดังมากอะ
อุ้ย แกแล้วเรามาที่ฟาร์ม
แป๊บนึง
แล้ว
Here's the place. See if you can find anything worth bringing back to headquarters.
เจออยู่ไหนฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน
ครับผม
เอ้ยหันหลังมาดิ สวัสดีครับ
โย โอ้โหนี่ความไวต่ำแล้วใช่ไหมเมาส์เนี่ย
อุ้ยมันมาไวมาก
นี่กูใช้ต่ำนะ
เอา ปรับอะไรไม่ได้เลย กด อี เอส ซี เพื่อดูว่ามีอะไรบ้าง อ่า use กดข้างซ้าย flashlight กดขวา คลิกเมาส์กลางเพื่อ drop ตุ๊กตา กด shift วิ่ง กด tab เพื่อดูสกอร์
นี่ไฟฉายแล้วใช่ไหม
control เพื่อจัมป์เหรอ
มีไก่ด้วยเว้ย
ป๊อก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 แกเราต้องทำอะไรที่ฟาร์มอ่ะ
โหจ้า ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเราเราทุบน้องเลยไหม
ไม่รู้ครับ ปุ่มมันมีอะไรบ้างอะ
ของแกเล่นอะไรอ่ะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ เอ่อ กดคลิกซ้ายเพื่อเอาของเหรอ คลิปวิ่งดูสกอร์อีเอส
control วิ่งปะวะไอ้
ซี เพื่อพอด
control กระโดด
คอนโทรลกระโดดฮะ กูเปลี่ยนปุ่มได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย
แกบ้านหลังนี้มันมีผี
มีแน่ๆอยู่แล้วนะครับ
แกต้องไปทางไหนอ่ะ
แล้วไฟฉายมึงมาได้อยู่แค่นี้นะนะ
แกต้องไปทางไหนอ่ะ อันนี้คือ
แล้วประตูบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ห้ามบอกแล้วถามจริงเป็นเรื่องจริงอะแก แกจะจอดรถขวางไว้อย่างงี้ปะ
อ้าวประตูเปิดไม่ได้ด้วย
ว้าเสียงอะไร
อะไรอ่ะ
แมลงวัน แกถามจริงถ้าเป็นเรื่องจริงแกจะจอดรถขวางไว้อย่างนั้นปะ เวลามีอะไรขึ้นมาแกจะวิ่งออกไปได้ไหม
เหรอ เอ้ยกด spacebar โดดได้อยู่แล้วมันจะให้กด control ทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมบ้าเขาโดดไหมเขาโดดปะ
โดดโดด
<laughs> ถ้ากระโดด
โดดน้อยจังวะ
หน้าตาแกฉันขอบรรยายหน้าตาตัวละครแกก่อนนะ มันจะเป็น ผู้ชายน่าจะพวกแอฟริกานะ แล้วก็
แอฟริกา
หน้าผากโหนกๆหน่อย หัวไม่ผมไม่มีของเขาเป็นอะไรของเขาของเขาหน้าตาเป็นไงบรรยายให้หน่อย
นี่อะไร ผู้หญิงอ่าเจโรเมโรพูดตรงๆเอ
เฮ้ยน่ารักประตูเปิดไม่ได้หรอ
๊
ไหนบอกเปิดไม่ได้ไง
ทำไมกูกดเมื่อกี้กดไม่ได้ต้องกดสองครั้งเหรอ
ไม่รู้แต่เสียงมันดังมากอ่ะ
ฮัลโหลจ้า
แกถ้าน้องมาทำไงดี
ใครอยู่ไหม
อุ๊ยมีโน้ตมีโน้ตฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอเปลี่ยนไป เธอคลุ้มคลั่ง เธอกินทุกอย่างที่ขวางหน้าโดยโจ
กินทุกอย่างนะกูเข้าห้องครัวก่อนเลยนะ
กินทุกอย่างนี่นึกถึงใครก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้าแล้วประตูนี่มันก็เปิดอยู่ด้วยนะ
ฉันทำกุญแจโรงเก็บของหาย ฉันหามันไม่เจอ ฉันจะต้องใช้ครีมตัดสลักเสียแล้วสิ ครีมตัดสลักเขาอยู่ไหนวะ เจอไหมลองลองดูดิครีมตัดสลัก
ไม่รู้หยิบกระทะมาแล้วเนี่ย
มีโน้ตหลายอันเลยเนี่ย อย่าเข้าไปในโรงนา เธอไปแล้ว ลูกๆไปแล้ว ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรอีก ฉันใช้ตัวเองเป็นเหลือเหยื่อแล้วแล้วขังเธอไว้ในโรงนา สรุปง่ายๆมันไม่ให้เราเข้าไปในโรงนาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เฮ้ย กระทะ
เก็บมาแล้วเมื่อกี้
แล้วกดใช้กระทะไงอะ
ไม่รู้ครับ
แกอยู่ไหนอะ
เอ่อมีโน้ตตรงนี้เขียนไว้ว่า จะต้องกุญแจไปที่โรงนาหาย
ฉันอ่านไปแล้ว คุณตรงนี้คืออะไรอะอย่าบอกนะนี่คือโรงนา
ใช่ครับแล้วประตูโรงนาไม่เปิดอยู่
คุณ ไหนเปิดอะไรกุญแจโรงนามันหายใช่ไหม ประตูล็อกว่ะ
อย่าไปเปิดดิเฮ้ย
ประตูมันล็อก
เดี๋ยวมีตัวอะไรโผล่มาทำไงอะ
ไปดูห้องนี้ดิ
ฮัลโหล
ดูห้องนี้
คุยกันก่อนป่ะว่าใครจะขึ้นชั้นสอง
ไม่เอาก็ไปด้วยกันนี่แหละ <laughs> เสียงอะไรอ่ะ
ใครก็ตกใจอะไรขนาด
<laughs> กูเป็นบ้าไปแล้ว แกเมื่อกี้ไม่ได้เสียงปีโนเหรอ
อืมได้ยินครับ
แกน่ากลัว
มันก็เสียงเปียโนมันจะตกใจอะไรวะ
ไม่คือเสียงมันดัง jump scare แล้วของมันตกด้วยอ่ะ คุณทำไงให้ถือ
ของตรงด้วยเหรอ
ใช่เก้าอี้ตก คุณทำยังไงให้มันถือไอ้นั่นได้อ่ะ
ถืออะไร
กระทะตัวละครเขาไม่ได้ถืออะ
ตัวเจียวก็ถืออยู่ในกระทะ
คุณไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหลังนี่ไง
คุณเดินนำไปหน่อยดิ
ไปขึ้นบนกัน อืมไม่ค่อยมีอะไรเลย
เช็คเช็คฝั่งนี้ก่อน
ฮัลโหลห้องนอน
คุณเช็คข้างนอกก่อน
มีโน้ตด้วย
โน้ตเหรอ
Taking care of freelance อ่าดูแลไก่นี่มันยากเหลือเกิน
แล้วทำไมคุณไม่อ่านโน้ตตรงนี้ รางน้ำมีรูรั่วต้องเติมน้ำบ่อยๆ
บางที <laughs> บางทีกูก็จินตนาการที่จะฟาดมันด้วยกระทะเหมือนกัน
อืม
มึงจะฟาดไก่ไม่ได้นะ
จริงเหรอเขาเขียนแบบนั้นเหรอ <laughs> ตลก
เออ
แกกดออกจากจากไอ้ไอ้นั่นยังไงอะ อี เอส ซีออกปะ
อืมนะเบลกด อี เอส ซี สองรอบเอา
เออเหมือนกันเลย อุ้ยตรงนี้เป็นที่นอนนะทุกคน ตรงนั้นเขาอ่านแล้ว
อ๋อมันคลิกซ้ายอีกรอบเอา
อ้าวเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ใครเปิดประตู เบลมีคนเปิดประตู
ประตูอะไรเปิดวะ ได้ยินเหมือนกันครับ
แกมีคนเปิดประตู แกอยู่ไหนอะ
อ่าตรงนี้ไง
ไหน
เนี่ย
เรายังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ข้างหลังเนี่ย
แกทางนู้นไม่มีอะไรมานี่
ไม่มันเสียงจะลงนาเสียงเปิดประตูอะ
เฮ้ย ใช่หรอ
ใช่ เสียงเหี้ยอะไรวะ แม่งเสียงเหมือนซอมบี้เลยเจะมาฟังดิ
จริงด้วยโรงนาไม่เห็นเปิดไฟเลยมองไม่เห็นนะ
อ้าวเสียงเหี้ยอะไรเปิดเนี่ย
ช่างเถอะเราไปสำรวจในบ้านเสร็จก่อนปะ แกคือมาตามมาเร็ว เข้าทางนี้นะ ดูห้องนี้มีอะไรบ้าง
อืม
อุ้ยนี่ไง ครีมตัดลวด
มีโน้ต คุณยายให้ trinket นี่มาเมื่อนานมาแล้วเขาบอกว่ามันสามารถที่จะ ทำให้เวทมนต์ของอ่ากังหันลมใช้ได้เมื่อต้องการเธอถ้าจะบ้าไปแล้ว เอ้า
แกมานี่โน้ตเต็มเลย
แอตติก
โน้ตเต็มเลยอ่านไม่หมดแน่นอน
แอตติกโอ้โห
พร้อมนะ ฉันจะอ่านฝั่งซ้ายให้
ไม่อ่านได้ไหม
สามีของฉันไปจัดที่นี่บ่อยๆว้าตัวอะไรอ่ะ
แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ว้ายเฮ้ย เออเออเออไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเออเออ แก เออเอ
อะไรมันขึ้นมาวะเนี่ย
อ
Game over เหรอ
อะไรอ่ะ
แล้ว เอ้า cutscene อะไรวะ
แกเขากินพุงเราอ่ะ
โอ้นี่พุงตัวละครกูเหรอเนี่ย
แกเราตายแล้วเหรอ
นี่กูยังไม่ทำทันทำหาอะไรเลยกูตายแล้วเหรอ
แพ้เลย จีจี
แสดงว่าไอ้เสียงเมื่อกี้คือเสียงลุงแม่งออกมาวะ
เออเจลก็นึกว่าเสียงอะไรวะ